ถ้าทาง Never Say Cutz กับพวกผมกับนานาก็สนับสนุนบาสมาตั้งนานแล้วครับ แล้วก็พอเห็นว่ามันมีช่องมันมันไม่มีลีกสำหรับเด็กวัย สิบถึงสิบสอง ครับ ก็เลยแบบว่า อยากจะอยากจะอยากจะสร้างลีกขึ้นมาครับ
ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการพัฒนาเด็กให้เขาได้เป็นนักกีฬาตัวจริง แล้วก็อยากให้ เอ่อทุกคนได้เห็นว่าเราให้ความสำคัญกับเด็ก การเป็นนักกีฬาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะเริ่มตอนที่โตแล้วมันจะทัน จริง ๆ แล้วมันควรจะเริ่มตั้งแต่เด็ก เราก็เลยคิดว่านั่นคือเป้าหมายสำคัญ ส่วนการที่จะให้ลีกไปต่อในถึงไหนเนี่ย เอาเป็นว่านานากับเวย์ก็จะพยายามหาหนทางที่มันจะไปต่อให้กับเด็ก ๆ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่เราทำได้เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งก้าวเข้ามาเป็น step แรกแล้วได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ และที่สำคัญคือมากๆนั่นคือเป้าหมายของเราค่ะ
ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของ วาย บี แอล และได้มีโอกาส draft น้องๆในทีมเข้ามา แต่ละอายุ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ สิบสอง ขวบ รู้สึกโอเค ประทับใจในในทีมที่เราที่เราตั้งเอาไว้อะครับ กว่าจะรวมตัวกันได้ก็นานอยู่ครับ นานพอสมควร เพราะว่าบางคนก็ติดสอบ มีน้องอยู่ต่างจังหวัดด้วยครับ มาเดินทางมาซ้อมหนึ่งวันก็ต้องกลับต่างจังหวัด แล้วก็เรื่องการสอบด้วย ก็จะรวมตัวกันล่าสุดก็ วันพุธที่ครบครบกันคือ สิบ คน
เออ assist เยอะๆครับ อย่าเลี้ยงบอลเยอะเท่าไหร่
ยังไงดีไหม
สนุกสนุกครับดี ได้เจอคนใหม่ๆครับ
คือพัฒนาเด็กเพราะว่าเด็กเด็กเรามีความสามารถครับแล้วมันควรจะพัฒนาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเล็กๆอะครับวัยเล็กๆอะครับ ยิ่งวัยยิ่งดีครับอ่าอยากจะสร้าง community ครับอ่า ความมั่นใจ แล้วก็สักวันหนึ่งครับเขาจะเป็นผู้นำของประเทศเราครับเขาจะได้มีความมั่นใจในการอ่าเล่นกีฬาแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยครับ
เข้ามาดูในเกมของ วาย บี แอล ก็จะเห็นว่าเราได้ทำมาตรฐานทุกอย่างตามที่ทุกคนเอ่อ request แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นมาตรฐานที่สำคัญที่มันต้องมีอะค่ะการแข่ง วาย บี แอล นะคะ จะบอกว่าทีมไหนโดดเด่นกว่าทีมไหนเนี่ย เชื่อไหมว่าไม่มีใครพูดได้ นานาเองก็พูดไม่ได้ เพราะว่ากติกา Junior เอ็น บี เอ ที่เราเอามาเนี่ย มันทำให้การแข่งมันสนุกขึ้น แล้วการได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวผู้เล่นซะทีเดียว มันอยู่ที่การวางแผนของโค้ช มันอยู่ที่ความพร้อมของผู้เล่นในวันนั้น เพราะเด็กทุกคนเนี่ยผ่านการ try out มาแล้วก็ผ่านการ draft ของโค้ชไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะหลากหลายหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นแต่ละเกมแต่ละแมตช์เดาไม่ได้เลยค่ะ เดาไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันด้วยกฎที่เราตั้งขึ้นมา มีการสลับตัวผู้เล่นลงมาในสนาม มันทำให้เกมเราอ่ะมันสนุกมากขึ้น มีคนถามว่าทำไม วาย บี แอล มันดุเดือดแล้วมันสนุกมาก เพราะว่ากฎกติกาที่เราทำขึ้นมามันสนุกจริง ๆ ค่ะ
อันนี้มันเป็นครั้งแรกของเรานะครับ แล้วก็
เราอยากเริ่มตรงนี้ก่อน
ใช่ครับก็หวังว่าถ้าสมมุติว่ามี เรามาพูดคุยกันแล้วก็ถ้ามันทำให้วงการมันเติบโตได้ก็ ก็จะดีครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ YBLTHAILAND นะครับ รุ่น สิบถึงสิบสอง นะครับ ใคร อ่ากดไลค์แชร์ subscribe ใน YBLTHAILAND Facebook ไอ จี TikTok หรือไม่ก็ YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ